ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใคร อยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปันฝันกัน ประดับให้โลกสวยหรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสอนศิลป์กับพี่โจภานุพลเอกเพชรนะครับถามน้องๆดีกว่าใครชอบไปทะเลยกมือขึ้น อ่าคิดว่าตอนนี้คงจะมีหลายๆคนยกมืออยู่หน้าจอโทรทัศน์แล้วใช่ไหมครับจะบอกว่าจริงๆแล้วพี่โจก็ชอบไปครับแล้วก็กำลังจะมีแผน ไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ก่อนอื่นพี่โจจะชวนเพื่อนๆของพี่โจมาวาดรูปกันก่อนครับอืมวาดรูปเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยไป ประดิษฐ์เกมเกมที่จะเอาไว้ใช้เล่นริมทะเลนั่นเองอยากรู้ว่าเป็นเกมอะไรต้องไปหัดวาดรูปกันก่อนพร้อมแล้วไปกันเลย
ช่วงวาดเด็ดๆแบบเด็กๆ
เอาละครับพี่โจคิดแล้วนะครับว่าจะสอนเพื่อนๆพี่โจวาดรูปอะไรดี อยากจะสอนวาดรูปเรือครับแต่ว่ารู้สึกว่าเรือธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันดูจะดูง่ายเกินไปนะครับคราวนี้พี่โจจะสอนน้องๆวาดรูปเรือรบครับ เอาละเริ่มกันเลยดีกว่านะครับพี่โจจะวาดเส้นตรงก่อน หลังจากนั้นนะครับลากเส้น หนึ่งเส้นนะครับเติมช่องหน้าต่างครับเป็นวงกลมครับ วงกลมที่มีวงซ้อนด้านในนะครับเว้นระยะห่างเท่าๆกันนะครับสมอเรือครับสมอเรือของเรือรบก็ต้องเป็นอันใหญ่ๆนะครับ วาดวงกลม มาที่ดาดฟ้าของเรือนะครับเติมสี่เหลี่ยมเข้าไปครับเติมตัวห้องบังคับการ เสาขึ้นไปครับ ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นหอสังเกตการ ตรงหอบังคับการด้านนี้นะครับเราก็ต้องใส่ช่องหน้าต่างเข้าไปด้วย แล้วก็เติมเสาเรดาร์ครับ หลังจากนั้นนะครับสิ่งที่ต้องมีก็คือปืนต่อสู้ครับนี่ท้ายเรือก่อนเลยนะครับพี่โจวาดส่วนของเส้นโค้ง วาดเส้นตรงแบบนี้ สี่เหลี่ยม คราวนี้ไปที่หัวเรือมีหนึ่งกระบอก และตามด้วยด้านข้างนะครับ พี่โจเติมสิ่งนี้เข้าไปเลยครับ นี่น้องเห็นเป็นอะไรครับใช่แล้วจรวดขีปนาวุธ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเรือรบของพี่โจนะครับหลังจากนั้นเรามาระบายสีกันสีที่พี่โจใช้ก็จะเป็นสีไม้นะครับเป็นสีน้ำเงินเข้มๆ ที่พี่โจใช้ตรงนี้นะครับก็เป็นสีฟ้ากับสีน้ำเงินหลายๆเฉดนะครับ แล้วก็สีเทาที่ระบายแล้วก็เว้นขาวไว้นะครับก็คือเป็นแนวที่เป็นแถบความเงาของเหล็ก ห้องบังคับการที่มีช่องแสงโผล่ออกมานะครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับเรือรบของพี่โจนี่ อุปกรณ์พร้อมรบจริงๆเลยนะครับมีปืนมีจรวดขีปนาวุธมีเรดาร์นะครับแค่นี้ก็สามารถออกไปปกป้องอธิปไตยของประเทศนั้นๆได้ถ้าเกิดสมมุติว่าวาดรูปธงแปะข้างๆเรือแบบนี้ก็ได้นะครับอาจจะมีชื่อเรือหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่ว่าจะใส่ลงไปนะครับตอนนี้พี่โจมีตัวอย่างของรูปเรือรบในมุมอื่นๆมาให้ดูด้วยมุมนี้นะครับเป็นมุมที่พิเศษต้องใช้การฝึกฝนในการวาดนะครับ เอ่อเรียกว่ามุม perspective นะครับอะไรก็ตามที่อยู่ใกล้เราเนี่ยเขาจะใหญ่แล้วเวลาที่อยู่ไกลๆเนี่ยก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆเอาละในเมื่อเรือรบของเราพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นช่วงหน้าเดี๋ยวพี่โจจะพาน้องๆไปประดิษฐ์เกมที่เกี่ยวกับเรือรบกันดีกว่า
ช่วง สอนศิลป์กับชิ้นงานมันๆ
ที่พี่โจจะสอนน้องๆประดิษฐ์เนี่ยมันง่ายมากนะครับแล้วก็มาจากเศษวัสดุเหลือใช้อืมวัสดุเหลือใช้ที่ว่านั้นก็คือสิ่งนี้ครับนี่แกนปฏิทินตั้งโต๊ะนั่นเองนะครับเอาแค่แกนกลางของเขามาแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็ทำการตกแต่งลวดลายก่อนนะครับแต่งลวดลายเป็นท้องทะเล วาดช่องสี่เหลี่ยม เขียนชื่อสักหน่อยนึง หลังจากนั้นก็ทำการระบายสีนะครับระบายสีพื้นบริเวณนี้นะครับ อันนี้พี่โจแรงเงาตารางให้ดู นะครับแล้วก็ระบายสีครับระบายสีพื้นที่ตารางนะครับจะใช้สีฟ้าเลย สีที่เราใช้ก็จะเป็นสีอะคริลิกนะครับ หลังจากนั้นก็มาตกแต่งลวดลายตรงนี้นะครับด้านล่างเป็นคลื่นที่เมื่อกี้พี่โจวาดให้ดูใช่ไหมครับ แล้วในพื้นที่เล็กๆแบบนี้นะครับพี่โจก็เปลี่ยนพู่กันมาใช้เป็นพู่กันเบอร์เล็กลงนะครับพี่โจทำเป็นตัวอย่างเฉยๆน้องๆสามารถไปทำเป็นลวดลายอื่นๆก็ได้เลยนะครับ ปลายคลื่นพี่โจจะใช้เป็นสีขาว เอาละครับก็รอให้แห้งนะครับแล้วก็ทำทั้งสองด้านเหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะมีการตกแต่งตัวหนังสือลวดลายเพิ่มเติมนะครับก็รอให้แห้งแล้วก็ได้มาเป็นประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นครับ พี่โจใช้นี่เลย แผ่นใสครับอันนี้คือแผ่นที่พี่โจตัดมาให้ขนาดเท่ากันนะครับเท่ากันกับขนาดของฐานปฏิทินอันนี้นะครับแล้วพอลอกออกก็จะได้เป็นแผ่นที่ใสขนาดนี้เอาละหลังจากนั้นเอา ตัวแกนของปฏิทินตรงนี้นะฮะออก พี่โจเตรียมนี่เลยห่วงสีทองแบบนี้นะครับใสติดเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็คล้องเข้าไป นี่ เอาละใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ หลังจากนั้นก็ตีตารางครับนำไม้บรรทัดมาวัดนะครับช่องหนึ่งประมาณสองเซนนะครับ นี่แบบนี้นะครับสองคูณสองเซน อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับคราวนี้เราก็มาเขียนตัวเลขใส่ลงไปเราจะใช้วิธีการเขียนแบบเป็นโค้ดนะครับแถวแรกในแนวตั้งเราจะให้เป็นตัว A กดเลยนี่ แล้วก็ใส่เข้าไปที่แตกต่างกันครับ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า เอ หก แถวที่สองเป็นตัว B ครับ แล้วก็ทำแบบเดียวกันกับตารางอีกข้างหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นด้านข้างนะครับเราก็อาจจะตกแต่งเป็นรูปเรือรบใช้เป็นแค่รูปร่างลวดลายเฉยๆนะครับอาจจะไม่ได้ใส่รายละเอียดนี่ก็ใส่เป็น ประมาณนี้นะครับคราวนี้นะครับวิธีเล่นนะครับเราก็นำแผ่นใสมาวางทับลงไปนะครับแล้วก็ใช้นี่ครับดินสอไข นะครับสีขาวนะครับหรือว่าจะใช้เป็นสีเทียนหรือว่าออยล์พาสเทลก็ได้แต่ว่าอันนั้นอาจจะลบยากสักนิดนึงนะครับแต่ว่าเนี้ยกากบาทแล้วลบง่ายพี่โจก็ดูเลยว่าตรงไหนดีอาจจะสักสามจุดนะครับ ซี สาม ละกัน ดี สี่ แล้วก็ เอฟ หนึ่ง นี่พี่โจเลือกได้สามจุดปุ๊บก็ตาคู่ต่อสู้นะคู่แข่งของพี่โจเลือกอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็แล้วแต่ว่าเขาจะเลือกจุดไหนนะครับแล้วเราก็มาวางตั้งแบบนี้นะครับนี่เลยสมมุติว่าพี่โจทายเขาว่า บี หนึ่ง อ่าใช่ บี หนึ่ง ไหมยิงไปที่ บี หนึ่ง ปั้ง เขาก็ต้องตอบว่าโดนหรือไม่โดนอืมถ้าเกิดโดนปุ๊บอ่าเราก็ถูกแล้วใครยิงครบก่อนนะครับเรือของฝั่งตรงข้ามจมหมดก่อนก็ชนะไปนะครับมีตัวอย่างนะครับนี่พี่โจทำไว้นี่เป็นเกม Space War นะครับอันนี้คือยานอวกาศที่บินสู้กันนะครับหรือถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะทำให้มันเป็นแบบ จริงจังอลังการเลยนะครับนี่ครับ อันนี้แบบอลังการงานสร้างแกนของปฏิทินนะครับ นำมาเจาะรูแล้วคราวนี้ใช้เป็นแบบเสียบเอาเข้าไปนะครับเป็นหมุดเสียบเข้าไปอยากจะวางแนวไหนอะไรยังไงก็ได้นะครับเอาละเสร็จเรียบร้อยแล้วแค่นี้พี่โจก็มีเกมเรือรบเอาไปเล่นกับเพื่อนๆเวลาที่พักเหนื่อยจากการเล่นน้ำแล้วนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆอยากจะทำเกมเอามาอวดพี่โจง่ายมากเลยส่งมาเป็นชิ้นงานหรือว่าไปรษณียบัตรก็ได้ตู้ปนสิบสองปนฝประดิพัทธ์กรุงเทพหนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์สี่ นะครับหรือว่าจะส่งมาเป็นอีเมลก็ได้นะครับสอนศิลป์ at thaipbs dot or dot th ครับหรือว่าใครสะดวกเป็น Facebook ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช SornsilpClub นั่นเองนะครับตอนนี้เดี๋ยวพี่โจคงจะต้องขอตัวแล้วไป ท้าเพื่อนๆหน่อยดีกว่าว่าเฮ้ย นายกล้าที่จะมาดวลเรือรบกับเราหรือเปล่า เจอกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกากับรายการสอนศิลป์กับพี่โจพานุพลเอกเพชรที่นี่ไทย พี บี เอส วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
ปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยหรู ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน